อ่ะเสร็จไปแล้วนะครับอันนี้เราก็แก้ไขปรับปรุง เข้าล่างออกบนเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นไฟฟ้าเอา ไฟฟ้า อ่ะ อันนี้แดด สังเกตสีแดด ทำไว้ตั้งแต่รุ่นแรกนะอ่ะอันนี้แดดเราแดดเรากราวอ่ะ แล้วก็ ตอนนี้ อ่ะเปลี่ยนเป็นปั๊ม เอ ซี ดี ซี อ่าน้ำไม่ขึ้นแล้วละครับเวลาเนี้ยเพราะสามสิบแปดวัตต์ไม่ขึ้นแล้ว อันนี้ก็เป็นนี่ นี่ถ้าเป็นงานผมนี่ผมไม่เคยทำนะแบบนี้เนี่ย เนี่ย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  งานหลวงก็ตรวจกันผ่านได้นะเนี่ย อันนี้ก็เปลี่ยนขยายท่อให้จากเป็นนิ้ว นิ้วครึ่งก็เป็นนิ้ว อ่าเป็นสองนิ้ว ตรงนี้เพื่อวัดน้ำเราก็เลยไว้เท่าเดิม เปลี่ยนให้ใช้งานได้ อ่ะโอเค